ลุคใหม่ กระต่าย พรรณิภา หลังถูกว่าแม่ป้า เรียกได้ว่าเป็นนักร้องที่พอได้ยินเสียงก็รู้ว่าใครร้องสำหรับกระต่าย พรรณนิภา ภรรยา นายไพบูลย์แสงเดือน เจ้าของค่ายเพลงจวบเจ้าดอ ที่ผลิตผลงานเพลงดังๆออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันมากมายแนวลูกทุ่งอินดี้โด่งดังมากมาย ถึง 100 ล้านวิวล่าสุดเจ้าตัวได้ปล่อยเพลงใหม่ ทั้งเพลง MV มาเต็มซึ่งชาวเน็ตเข้ามารุมวิจารณ์เรื่องหน้าผมและการแต่งกายของกระต่ายว่าดูแก่มาก อาทิ คอสตูมแม่ป้าอีกแล้ว งานนี้ครูไพบูลย์ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์เดือดมากบอกมากให้เลื่อนผ่าน อย่ามาแสดงความคิดเห็น ถ้าเก่ง ดีมีความสามารถไปสร้างเงินสร้างชีวิตให้สำเร็จ สุขสบาย ร่ำรวย คือเขาครับ อย่ามาป่วน ขออนุญาตนะครับ พวกบอกว่าบ่ผ่าน ไม่สวย แม่ป้า ต่างๆ นานา ขอถามแน่ พวกนึกขีดกลางสร้างประโยชน์อย่างครับ